คนรู้ลึกรู้จริงรู้ถ่องแท้ทักษิณชินวัตร
ครับ
ถอดสูตรเรื่องเพื่อไทยแพ้ก้าวไกลเนี่ย
คุณทักษิณถอดสูตรมานอกจากพูดถึงกระแสกระสุนแล้วเนี่ย
เออ
คุณทักษิณจะถอดสูตรความพ่ายแพ้ของเพื่อไทย
เอาเพื่อไทยดิ
และชัยชนะของก้าวไกลมาจากอะไรน่าสนใจ
เออ อ่า
ใช้หลักของการตลาด ทฤษฎีการตลาดล้วนๆนะครับคุณทักษิณต้องบอกว่าเขา
อืม
ทำการเมืองตั้งแต่ปี สี่สาม สี่หนึ่ง สี่สาม แล้วก็เลือกตั้ง สี่สี่ เนี่ยใช้หลักการตลาดในการในการดำเนินการเมืองมาตลอด
อืม
ผู้ชนะ คือคนที่คิดเกมใหม่
ครับ
นี่เชิง Product Marketing
อืมอืม
ตอนนั้นก็ทำซึ่งก็ใช่ ถอดสูตรชัยชนะของก้าวไกลอันแรกเลย ก้าวไกลใช้หลัก U G และก็ C
U คือ
User Generate Content
U คือ user G คือ
เออ
generate
เออ Content
C คือ content
หลักการก็คือว่าหลักการการตลาดคือว่า
โอ้
Product นั้นออกอะไรเนี่ยถามที่ผู้บริโภค
เออ
ถามที่ลูกค้าถามที่ voter ก็แปลเป็นการเมืองคือถาม
อ่า อ่า
voter ก็ทำอะไร
อ่า
นะ และมันตรงใจมันจะตรงใจผู้บริโภค ตรงใจ voter
โอ้มีหน้าเรา ก้าวไกลเป็นบทเรียนแรกของระบบการเมืองในประเทศนี้หนึ่งคือใช้เงินน้อยที่สุด
ครับ
สองคือใช้โซเชียลมีเดียนำสามไปไหนมาไหนมวลชนมาเองไม่ต้องขน
เพราะฉะนั้น U ยู จี ซี ที่บอกก็คือนอกจากตรงใจแล้วเนี่ยรวดเร็วและสมัยใหม่ และที่สำคัญรวดเร็วสมัยใหม่ตรงใจ ต้องคิดถึงแพลตฟอร์ม
เออ
คุณทักษิณบอกก้าวไกลเขาเก่ง แล้วก็ใช้แพลตฟอร์มหลักคือ TikTok
ตุกติ๊ก
ตุ๊กติ๊ก TikTok
<laughs> ใช้ตุกติ๊ก TikTok นี่แหละครับตึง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 โดนใจคน
และเข้าถึงเข้าถึงคนโอเค
อืม
ขณะที่เพื่อไทยเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนองค์กร
อ่า
corporate ใหญ่ๆเนี่ยเขาคิดถึงการ
คือ
disrupt เนี่ยมาตลอดที่ผ่านมาเขาพยายามปรับตัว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 นะแต่ใช้หลักของ sustaining เนี่ย innovation คือรู้ว่า
อ๋อความยั่งยืน
รู้ว่ารู้ว่า ต่อไปไม่ไหวเขาปรับมาตลอดนะ
อ่า
ใช้หลักนี้แต่สุดท้ายเนี่ยก็บอกองค์กรใหญ่ใช้แค่นี้ไม่พอ
ไม่พอ
และเป็นนำสู่ความพ่ายแพ้ครั้งนี้
อืม
หลักการนะต่อไปนี้เพื่อไทยถ้าต้องการกลับมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งเนี่ย
ครับ
คุณทักษิณว่าต้องใช้นี้ disruptive innovation
เออ
เป็นแบบอาจารย์ professor เครตันเนี่ยเขาเคยเขียนไว้ต้องใช้หลักการนี้
อ่า คริสเตนเซนเนี่ยเคยทำไว้หนึ่งก็คือหลักคิดของเขาหนึ่ง นำนวัตกรรมใช่ไหม
นี่ใช่
มาหรือสินค้าใหม่ๆมานำเสนอ
เข้าและมันใกล้เคียงกับ
อ่า
ยู จี ซี ตรงนี้ว่าเข้าใจและตอบโจทย์ตอบสนองความต้องการลูกค้าโดยตรง
อ่า